มาขอลองด้วยนะครับ บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus เจอเพื่อนๆแชร์ข่าวสารกันใน Facebook ฟีดข่าวต่างๆ จาก เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆ คน อะไรนะ เพื่อนโปรแกรมเมอร์เออน่าจะเป็นจากเพจนี้นะครับ จากน้องๆ หลายๆคนแชร์กัน เออผมผมก็ไปตามเรื่องราวมาบอกว่าเออเขาอ่านไฟล์ Pdf ด้วยความสามารถของ เอ ไอ ออกมาเป็นเทคภาษาไทยเนี่ยค่อนข้างดี พวก นิคหิตสระอา ก็คือสระอำนะครับผมเออพวกวรรณยงวรรณยุกต์ดี ภาษาไทยเนี่ยไม่เต็มร้อยแต่ก็เกือบๆแล้วแหละอ่าเดี๋ยวผมก็ เอ่อ
Recycle bin
ไม่รู้เหมือนกันก็มาขอลองด้วยนะครับ เท่าที่ผมพอมีเนาะเอ่อเว็บของเขาก็คือ Omni Omni หรือ Omni เนี่ย O M M I นะครับ
O M A I เก้า off สี่สี่เจ็ด
นะครับ OmniAI แล้วกันครับ ผมทำเป็น shortcut ไว้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์จริงๆ หลายคนคงเจอแล้วในฟีดข่าว Facebook นะครับนี่มีเพื่อนเพื่อนเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยแจกมากันนะครับ ผมก็ Enter ตึ้งเปิดเข้าไป
ไม่มีชื่อโปรไฟล์หนึ่ง Microsoft
อ่ะ ตอน นี้
System X G Comic A I slash R Demo F
อ่า นี่ ครับ จริงๆเขาเป็นอะไร gtommy dot A I นะครับ ก็คือเว็บไซต์นี้
G Comic A I slash R
อ่า คือเข้ามาแล้วครับ คือต้องบอกว่า เรา ผมรายละเอียดผมเป๊ะไม่เป๊ะนะครับ คือ เว็บนี้คุณจะต้อง
Menu but menu button โค
อ่าเดี๋ยวนะครับ
ลิงอม
มันจะมีให้คุณล็อกอิน แล้วก็ซื้อใช้เพิ่มนะครับ ราคาค่อนข้างสูงเลย แต่เบื้องต้น เรามาใช้แบบ demo คือทดลองใช้ ซึ่งผมไม่ทราบข้อกำหนดเหมือนกันนะว่าเขา limit ไว้เท่าไหร่ โดยผมใช้ เอ็น วี ดี เอ สื่อนี้ทำเพื่อนๆ คนตาบอดและคนสายตาเลือนลางนะครับ บน Windows สิบเอ็ด อยู่นะครับ ร่วมกับเสียง พี พี ตาทิพย์นะครับ อืม ก็ตอนนี้กี่โมงแล้ว
If เก้า o'clock and สี่สี่เจ็ด minutes
เก้าโมงสี่สิบเจ็ด อีกโอ้โหต้องรีบทำแล้ว เดี๋ยว สิบโมงบริการหมอคอมเปิด แจ้งอีกครั้งนะครับ หลายคนบอกว่าไม่ทราบ ผมขอแจ้งอีกครั้งประกาศ บริการหมอคอมเปิดให้บริการวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส และศุกร์ สัปดาห์ละ ห้า วันนะครับ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงเท่านั้นนะ ย้ำนะครับ ไม่ใช่จันทร์พุธศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์อืมเดี๋ยวบางคนบอกว่า เอ๊ะ มันเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่ เปลี่ยนมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วครับ พี่น้อง อืม ก่อนโควิดนี่มันกี่ปีแล้ว หลายปีแล้วนะ อืม อ่ะ เริ่มต้นนะครับ Control Home ไปที่ด้านบนสุดของเว็บไซต์
ลิงก์ Omni A I
OmniAI เนี่ยครับ แล้วเรา เอ่อ ไปที่โครงสร้างแบบ button หรือปุ่มนะครับ กดตัว B Bravo
Solution button menu but Developers button menu button collapse menu
Solution กดตัว B Bravo ไปเรื่อยๆ B Bravo อ่า
Pricing button link
เนี่ยราคาเขามีอูแพงนะ เขาบอกว่าเดือนละหลายตังค์เลย อาจจะหลายพันเป็นหลายพันนะ แต่เราใช้ทดลองฟรีก่อนก่อน
Login button
login เนี่ยเรายังไม่ login เพราะเราจะ demo กดตัว B Bravo ไปต่อ
Book a demo button
อ่า กดตัว B Bravo ไปต่อ
เลือกไฟล์ colon ไม่มีไฟล์ที่เลือก button
เลือกไฟล์ colon ไม่มีไฟล์ที่เลือกเนี่ย เราอยู่ที่ปุ่มนี้นะครับ
เลือกไฟล์ colon ไม่มีไฟล์ที่เลือก button ไม่มีไฟล์ที่เลือกโฟกัส
อ่า ตอนนี้ผมใช้ Microsoft Edge อยู่นะครับ คุณจะใช้ Chrome ก็ได้ แล้ว Space Bar ที่ เอ่อ เนี่ย ปุ่มเนี้ยอีกครั้งหนึ่ง
เลือกไฟล์ colon ไม่มีไฟล์ที่เลือก but
ยังไม่มีไฟล์ที่เลือกครับ Space Bar ไป ตึง
Open dialog file name colon
Open Dialog ขึ้นมาเหมือนเดิมครับ คุณต้องไปหาไฟล์ ผมจะไม่ได้ชี้เป้าว่าคุณต้องไปเลือกไฟล์ ก็ไปหาไฟล์ Pdf ที่อยู่ในเครื่องของคุณนะครับ ของผมก็จริงๆ ผมโฟกัสอยู่ที่โฟลเดอร์นี้แล้วผม Shift Tab มา
Items will name split button
อ่า Shift Tab อีก
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองการ
อ่า คุณก็ไปหาอยู่ใน Drive C ได้ดี หรือ Document หรือดาวน์โหลดของคุณ อ่า ผมลองไปเลือกไฟล์สักไฟล์
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่มหัศจรรย์แห่งการอ่าน .pdf สาม of ยี่
นี่มหัศจรรย์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ มหัศจรรย์แห่งการอ่าน .pdf นะครับ Enter ผมขออนุญาตใช้ไฟล์นี้เนาะ Enter ตึ้ง
G comic ai z r demo f click
แล้ว เขาก็จะมีการประมวลผลนะครับผม อ่ะ เมื่อ เออตอนเนี้ยผมก็ลองสำรวจให้เพื่อนๆแบบรวดเร็วนะครับ โดยการกด Control Home ก่อน
Link OmniAI
อ่า ถ้าเรากด B Bravo ไปเรื่อยๆ มันก็จะมีชื่อ อ่า ไฟล์ไฟล์นั้น แต่ถ้าเราอยากจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ กดตัว E Echo ไปที่ช่อง Edit
Clickable upload ไฟล์วงเล็บเปิด .pdf วงเล็บปิด edit read only หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่มหัศจรรย์แห่งการอ่าน .pdf
เนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกว่าตอนนี้เราอัปโหลดไฟล์ชื่อว่าอะไรอยู่ไป แล้วเรากดตัว E echo อีกทีหนึ่งก็ได้
Enter page number edit หนึ่ง
Enter a page number คือคุณสามารถไปยังหน้าที่คุณต้องการได้ แต่ผมก็ยังไม่ได้ลองเลยนะ เอาเป็นว่า เอ่อ ต้องรีบไปเปิดบริการหมอคอมนะ ผมก็เลยใช้วิธีกดลูกศรลงมา
Off หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
เนี่ย มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน้าเนี่ย
Button
อ่า เนี่ยทำให้เรารู้ได้ว่า ถ้าคุณเลื่อนลงมา โอ้ไฟล์นี้ต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน้า คุณสามารถกดลูกศรลงไปอ่านได้เลย
เพจหนึ่ง region
เนี่ยเพจหนึ่งลูกศรลง
Out of region page สอง region มหัศจรรย์แห่งการอ่านโคนฐานพลังการพัฒนาสมองและศักยภาพมนุษย์
คุณว่าชัดไหมไม่ผิดเหรอ
Blank Out of region page สาม region พิมพ์ครั้งที่หนึ่งวงเล็บเปิดฉบับปรับปรุงวงเล็บปิด
นี่
โคนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบจำนวนการพิมพ์โคนห้าพันเล่มเขียนและเรียบเรียงโคน ขอนข้าวพลเพชรนนทรัตน์ไผ่เจริญ สุใจพรหมเกิดบรรณาธิการโคนสุใจพรหมเกิดบรรณาธิการฝ่ายสิงโคนวัฒนสิงห์สุวัฒน์รัตนานนท์ฝ่ายสิงห์โคนแสงชัยกีรสสังฆพิษหักแก้วแกนนภัสบัววงเล็บหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตครับ
info at happy reading in th Facebook
เนี่ยเนี่ยภาภาษาอังกฤษเอ่ยภาษาไทยเอ่ย
http colon slash slash w w w facebook com slash ศูนย์ blank out of region page สี่ region ความรู้จากหนังสือสามารถถ่ายทอดมาสู่มนุษย์ได้ผ่านการอ่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ่านในวัยเด็ก ที่จะสร้างความรู้
เนี่ยคุณว่าโอเคไหมอ่ะแต่ตอนนี้ผมใช้ demo โอ้ถ้าเราใช้เยอะๆเนี่ยอาจจะต้องไปเอ่อเอ่อเป็นสมาชิกเขาเนาะแต่อันนี้เรามา demo ให้ฟังกันเพราะว่าเอ่อเพื่อนๆพี่น้องเราหลายคนแชร์ข้อมูลนี้เอ๊ะผมได้การแชร์มาจากคุณจอยวัชระพรนะน้องจอยเยาวชนเนาะขอบคุณมากๆที่แชร์ข่าวนี้ใน Facebook มาผมเองก็เจอมาก็เอาเอามาแนะนำต่อผมเองก็เพิ่งลองเพิ่งลองได้ใช้เพราะจริงน้องแชร์มากันตั้งแต่วัน เสาร์อาทิตย์จันทร์ที่ผ่านมาแล้วครับ แต่ผมเองก็ต้องบอกว่ามีภารกิจหลาย ๆ อย่างอ่ะแล้วเขาบอกว่าสามารถ export ก็คือส่งออกได้อ่ะวิธีการส่งออกถ้าเราเอ๊ไฟล์นี้โอเค เราไม่อยากอ่านตรงนี้ เราอยากที่จะไปใช้ในอ่าเป็นไฟล์เอกสาร Word อ่ะกดตัว B Bravo
Export button unavailable menu button unavailable collapse sub menu
อ้าวทำไม unavailable ล่ะ
Please limit menu but please limit demo documents to max of thirty page จุด
อ้าว อ๋อ นี่เขาบอกเลยว่า <laughs> เราไฟล์เนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน้าใช่ไหมครับ เสียดายจัง เนี่ย ไฟล์เนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน้า แต่ตัว demo ฟรีเขา limit ผมครับ
Please limit demo documents to max of thirty page จุด
คือไฟล์ก่อนหน้าที่ผมทดลองก่อนทำสื่อนะครับ ตัวปุ่มเนี้ย
Menu button unavailable collapse sub menu button unavailable export
Export เนี่ยจะไม่ unavailable ครับ จะสามารถ space bar และเลื่อนลงลูกศรลงไปว่าเราจะแชร์ไป Export ไปยัง Microsoft Word Export ไปยัง Microsoft Word Word แบบมี Markdown ขออภัยนะครับ ผมหมอคอมตาทิพย์พี่โจเมืองนนท์ทักมาว่า เออลงลง มันอ่านว่า Markdown ลง เพื่อนๆครับ ระวังโดนตาทิพย์หลอกเหมือนผมนะ Markdown อืมอ่ะคือตรงนี้ถ้า Space Bar ไปคุณก็สามารถเซฟออกมาเป็นไฟล์ Word ได้ หรือไฟล์ Word แบบมี Markdown ได้ ก็คือมีโครงสร้างของไฟล์ Word มี heading มี link มีนู่นมีนี่อ่าคือมีโครงสร้างแบบครบถ้วนเลยเนี่ยแต่เมื่อเราใช้ demo เราใช้แบบไม่เสียตังค์
Please limit demo documents to max of thirty page จุด
คุณต้องใช้ไม่เกินไฟล์ Pdf ที่ไม่เกิน สามสิบ หน้าครับผม
Heading level two go from document to sub
ไม่เกิน สามสิบ หน้าอ่ะเดี๋ยวผมขอลองไปดู ไฟล์ตัวนั้น
D D P R D P C D P C file
ผม อ่าไปที่ดาวน์โหลด
Item Video ราวสาม Picture Music Download คอ
นี่นี่
Item
อันนี้ที่ไฟล์ที่ไม่เกิน สามสิบ ผม Export แล้วก็เลือกไปที่ Microsoft Word ได้เป็นอย่างเงี้ย
N V Result dot doc หนึ่ง off
result dot doc enter ตึ้ง
Pen Resume Reading Button Continue
อ่า คือเข้ามาครั้งแรกนะครับ เมื่อเราโหลดจาก Microsoft Edge หรือ Chrome เขาจะมีการ protect อยู่ ให้กด เอฟ หก แล้วก็เลือกไปที่ enable หรืออนุญาต allow อนุญาตไปนะครับในการแก้ protect ให้เราสามารถ editing ได้ หลังจากนั้นเนี่ยครับเราก็สามารถ
กลยุทธ์การวางแผนทรัพยากรมนุษย์
อันนี้อีกไฟล์หนึ่ง
สไตล์ normal การจัดการทรัพยากรมนุษย์มีความสำคัญต่อผู้บริหารทุกคนวงเล็บเปิด The importance of human resource ผู้บริหารทุกคนไม่ต้องการให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้น
เนี่ยไฟล์แต่ไฟล์เนี้ยมันเป็นไฟล์ที่มันไม่ใช่ไฟล์สแกนมาทำให้มันค่อนข้างอ่านง่ายเข้าถึงได้และสิ่งที่รู้สึกดีคือพวกวรรณยุกต์แล้วกันนะครับแต่การใช้ฟรีของ OmniAI ตัวนี้ก็ยังมี limit อยู่ก็คือเอ่อของฟรีไฟล์ไม่เกิน สามสิบ หน้านะครับ สามสิบ หน้าที่คุณจะสามารถ Export ออกมาใช้ได้แต่เออเนาะใครใครที่รู้สึกว่ามันดีจะไป ซื้อเพื่อสนับสนุนผู้พัฒนา มันก็ดีนะ เพราะภาษาไทยเราค่อนข้างโอเค ผมมาขอลองด้วยกันแล้ว มีเวลาน้อย เดี๋ยวไปเปิด
If เก้า o'clock and ห้าสิบสี่
เอ่อ
minutes.
บริการหมอคอมกันนะครับ สิบโมงเช้าถึงเที่ยง ย้ำนะครับ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยง กดเลยครับ ตึ๊ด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 ยกหูมา หนึ่งสี่หนึ่งสี่ กดโทรออก หลังจากโทรติด for English please press one please press press one press one เลย <laughs> กดเก้าและกดหนึ่งก็จะคุยกับผมได้ แต่ถ้าบางทีสายเยอะรอสายนิดนึง บางทีมันเด้งกดซ้ำหลายๆรอบหน่อยหน่อยนะครับ วันนี้บริการหมอคอมมาลองด้วย มีอะไรเกี่ยวกับ เอ ไอ ช่วงนี้ เอ ไอ มาเยอะ แต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ยี่สิบแปด มีนา เรามีไลฟ์สดกันด้วยนะ ยังมีความรู้อื่นๆอีกมากมาย แต่เดี๋ยวผมรู้อะไรเล็กๆน้อยๆที่ผมพอใช้เป็นบ้าง จะนำข่าวสารมาบอกกัน เพราะหมอคอมเป็นคนที่ใช้งานแบบพื้นฐาน ส่วนลึกๆลงไป ใครไปซื้อเพิ่ม เออ คุณต้องมาสอนผม อย่ามาถามผมต่อ เพราะว่าผมไม่เคยซื้อสักอย่างเลยครับ เพราะว่าเอาเงินไป เออไปซื้อของไปเที่ยวไปอะไรหมด แต่ว่าอะไรใช้ฟรี ผมจะมาชี้เป้าเท่าที่ผมใช้เป็นครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม